กินไปสามวันเท่านั้นนะอาการเจ็บเข่านั้นมันหายไปเลย
ที่จริงทานสองซองแรกเนี่ยก็เดินได้ปกติแล้วนะคะ ขาซ้ายเนี่ยสามารถเหยียดตรงได้
แค่อาทิตย์เดียวเรารู้สึกว่าอาการปวดตรงนั้นมันหายไปแล้ว ปวดกระดูก ปวดหลัง ปวดสะโพก มันดีขึ้น
ชื่อสุรศักดิ์ชุมคงนะครับอายุหกสิบแปดแล้วครับจากการที่ผมขึ้นสะพานลอยหรือเดินขึ้นสู่ที่สูงเนี่ยนะทำให้ผมมีความรู้สึกว่าผมเจ็บเข่าหลังจากมีความรู้สึกว่าเจ็บเข่าแป๊บๆเนี่ยนะผมก็ใช้ดีบูนเนี่ยกินเข้าไปหนึ่งเม็ดแล้วใช้เวลาแค่กินไปสามวันเท่านั้นนะอาการเจ็บเข่านั้นมันหายไปเลยมันหายเป็นปลิดทิ้งนะผมยอมรับเลยว่าดีบูนเนี่ยดีจริงๆเพราะว่าผมใช้ด้วยตัวเองแล้วไม่มีใครมาว่าจ้างผมใครมีปัญหาเจ็บเข่าเหมือนกับผมให้เอาดีบูนเนี่ยไปใช้รับรองว่าจะได้ผลอย่าปล่อยทิ้งไว้นะครับ
ดิฉันชื่อเอียงโลแซ่เอียนะคะ ปัจจุบันนี้อายุ หกสิบสอง ปีแล้วค่ะ ว่าบางครั้งน่ะมีเข่าเหมือนกับมีเสียงนะ ที่เช็คสุขภาพประจำปีเขาก็จะบอกว่า อ๋อ นั่นก็ปกติแหละ คนอายุเยอะแล้ว น้ำหนักตัวกดมันก็จะเป็นอย่างนี้ ก็ไม่ได้ใส่ใจจนกระทั่งประมาณ สอง ปีที่แล้ว เดินเดินเดินจะไปซื้อกับข้าว ขาด้านซ้ายมือ ลงน้ำหนักลงไม่ได้ มันปวดจี๊ดขึ้นมาทันทีเลย ปวดแบบณจุดนั้นนะบอกไม่ได้ว่ามันปวดตรงไหน คือรู้แต่ว่ามันลงน้ำหนักไม่ได้ พอลงไปปุ๊บมันก็จะเจ็บ เหยียบเหยียดขาลงไปปุ๊บก็จะเจ็บ ดีบุญผงเนี่ยดีมากเลยอะค่ะ ดิฉันทานแค่สามซอง ที่จริงทานสองซองแรกเนี่ยก็เดินได้ปกติแล้วนะคะ ขาซ้ายเนี่ยสามารถเหยียดตรงได้ เดินก็สามารถลงน้ำหนัก ซ้ายขวาซ้ายขวา เดินได้กลับไปเดินได้เหมือนกับชีวิตปกติ ดิฉันก็เลยประทับใจตัวผลิตภัณฑ์นี้มาก
ฉัตรวิริยากุลทัศน์มงคลสิรินะคะ อายุ ห้าสิบหก ปี ปวดมาก เวลาเรานั่งนานๆมันก็จะปวด เวลาเราก้มนานๆมันก็จะปวด คือได้ตกจากที่สูงอีกต่างหาก แขนหักสองข้างเลยนะคะ แต่ข้างนี้แค่ร้าว ข้างนี้คือหักเลยค่ะ กระดูกมันจะงอกออกมาตรงนี้เลย เขาก็ดึงให้ไม่ได้ผ่าตัดนะคะ ก็เข้าเฝือก แล้วพอมันหายดีประมาณเดือนหนึ่งมันก็เริ่มใช้งานได้ เราใช้งานไปเนี่ย อาการมันก็ยังเจ็บ คือใช้ใช้แล้วมันก็ยังเจ็บอยู่อะค่ะ ก็กินแค่ยาคลายกล้ามเนื้อกับยาคลายเส้น ซึ่งเราก็รู้ว่าผลข้างเคียงมันเป็นยังไงก็เลยไม่กิน ก็เลยมันก็ยิ่งปวดยิ่งปวดแล้วเราต้องนั่งทำงานมาก เรานั่งนานไม่ได้ ตอนนอนนี่รู้สึกแขนขาเราชาไปหมดเลย ตื่นขึ้นมาแขนข้างซ้ายนี่กระดุกกระดิกไม่ได้เลยอะค่ะ มีผู้แนะนำให้เราใช้ดีบูนผง เราก็เลย เอ้ย มันดีจริงเหรอ เราก็เลยลองใช้สองซองแรก พอตื่นขึ้นมารู้สึกปวดเนื้อปวดตัว เราก็ เอ้ย ทำไมมันปวดอย่างนี้ เราก็เลยไม่ไม่ละความพยายาม เขาบอกว่ากินกินต่อไปแล้วเดี๋ยวมันจะดีขึ้น กินหมดไปหกกล่อง กินวันละซองนะคะ ซองเดียวหลังอาหารเย็น แค่อาทิตย์เดียวเรารู้สึกว่าอาการปวดตรงนั้นมันหายไปแล้ว ปวดกระดูก ปวดหลัง ปวดสะโพก มันดีขึ้น เราก็เลยกินต่อไปเรื่อยๆ กินจนหมดหกกล่อง อาการปวดหายหายไปเลยนะคะ หายจริงๆค่ะค่ะ ดิฉันเป็นลูกค้าจริงๆนะคะ ไม่ได้มาเป็นหน้าม้านะคะ ใช้เองจริงๆ เห็นผลจริงๆ
ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม องค์การอนามัยโลก ดับเบิลยู เอช โอ ได้กำหนดให้เป็นทศวรรษโรคกระดูกและข้อ ผู้ป่วยด้วยโรคดังกล่าว อายุเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบถึงหกสิบ ปี มีสถิติผู้ป่วยด้วยโรคข้อเสื่อมถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดีบูนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมด้วยส่วนประกอบและสารสกัดอันทรงคุณค่าจากกระดูกอ่อนปลาฉลาม โดยเฉพาะบริเวณส่วนหูฉลาม ถือเป็นแหล่งสะสมสารอาหารอันทรงคุณค่า และมีมูลค่าทางการตลาดสูง ผลงานวิจัยของนายแพทย์จอห์น เอฟเพรเดน จากประเทศสหรัฐอเมริกา พบว่าสารสกัดจากกระดูกอ่อนบริเวณส่วนหูของปลาฉลามนั้น สามารถช่วยบรรเทาอาการโรคข้อเสื่อมและข้ออักเสบได้เป็นอย่างดีนอกจากนี้ยังมีแคลเซียมจากไข่มุกสายพันธุ์พิเศษที่สามารถรับประทานได้ ซึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะในการเคลือบผิวกระดูกอ่อน รวมทั้งกระดูกและอวัยวะต่างๆของร่างกายมนุษย์ โดยมีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบของโครงสร้างหลัก ปริมาณของคอลลาเจนที่สะสมในเนื้อเยื่อมักจะลดลงจากปัจจัยของอายุที่เพิ่มขึ้นและปัจจัยสิ่งแวดล้อม ดังนั้นในชีวิตประจำวันเราควรให้ความใส่ใจและเติมสารอาหารในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายในผลิตภัณฑ์ดีบูนประกอบด้วย Pine Bark Extracts ซึ่งเป็นสารอาหารช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของวิตามินซีและวิตามินอ ีในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกาย รวมทั้งปัจจัยภายนอกอันเป็นสาเหตุของความเสื่อมต่ออวัยวะต่างๆในร่างกาย นอกจากนี้ยังมีวิตามินดีช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย เทอร์เมริกช่วยบรรเทาอาการปวดจากไขข้ออักเสบด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูนทำให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบๆข้อมีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้น จากการสำรวจในประเทศไทย ประชากรจำนวนถึง สิบ ล้านคนที่มีปัญหาของโรคกระดูกพรุน โดย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเพศหญิง ประชากรอีก สามสิบสี่ ล้านคนมีปัญหาเรื่องของกระดูกบาง โดยเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรคข้อเข่าเสื่อม โรคข้ออักเสบ โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ โรคข้อเสื่อม โรคกระดูกพรุน โรคหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อน นิ้วล็อก อาการปวดเมื่อยตามข้อ ผู้ที่ต้องการเพิ่มความสูง นักกีฬา อาชีพที่ต้องยืนเป็นเวลานาน ผู้ที่มีความเสี่ยงเหล่านี้ควรได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอ คือ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวัน